ภาพถ่ายนะฮะภาพถ่ายถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญ มากๆนะฮะสำหรับการขายของออนไลน์เลยก็เพราะว่าลูกค้าเนี่ยไม่สามารถจะจับต้องหรือว่าจะแตะ สินค้าของเราจะลูบคลำดูว่ามันเล็กมันใหญ่แค่ไหนผิวสัมผัสมันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นภาพถ่ายเนี่ยจะทำให้ลูกค้าได้เห็นถึงรายละเอียดของมัน นะของสินค้าที่เรากำลังจะขายแล้วก็นอกจากนั้นมันก็ยังจะช่วยเพิ่มมูลค่าได้อีกนะครับถ้าเกิด ถ่ายมาดีๆแต่งรูปมาสวยๆโอ้โหดูแล้วแบบโอ้โหทำไมมันแพงจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงก็เหมือนเดิมที่เราดูต้นทุนใน Shopee ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาขายมันก็จะเกิดกำไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมขอขยายนิดนึงนะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆ โอเค ในขั้นแรกนะครับ ก่อนเราจะถ่ายภาพเราก็ต้องมาดูก่อนว่าสินค้าของเรารูปร่างเป็นอย่างไร วันนี้ผมใช้อันนี้นะฮะ ลำโพงบลูทูธจิ๋วคิทแคทนะฮะ ดูแล้วก็น่ารักดีแล้วก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับนะฮะเราก็มาดูว่าไอเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงโอเคมันเป็นแบบก้อนๆแนวตั้งนะมันจะตั้งก็ได้หรือว่ามันจะนอนก็ได้เนี่ย นะอย่างนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยเราก็มาลองนั่ง ลูบๆคลำๆดูๆเล่นๆมันก่อนแล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติรูปมันโค้งๆอย่างนี้เราหาอะไรเหลี่ยมๆมาตัดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะมันก็จะได้ สวยงามและก็โดดเด่นนะครับมาดู ว่าการทำภาพภาพหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง ทำอะไรกับมันบ้างนะครับขั้นแรกเลยผมอยากจะแนะนำก็คือว่าหาพื้นขาวๆนะครับ ถ่ายไว้ก่อนถ่ายไอ้ product เนี้ยเก็บไว้ก่อนหลายๆมุมเลยนะครับอย่างในรูปนี้ทุกคนดูในจอแล้วนะครับไม่ต้องดูผมแล้วนะครับ อย่างในรูปนะครับโป๊ะเข้าไป เพื่อที่เราจะทำการ die cut หรือว่านำไปตัดมันนั่นเองนะครับแล้วก็เอาไปทำในกระบวนการต่อไปนะครับซึ่งไอ้กระบวนการต่อไปเนี่ยมันก็จะอยู่ในคลิปต่อไปนะครับอันนี้เราพูดถึงการถ่ายรูปก่อนนะฮะคลิปนี้นะฮะ หาฉากหลังมา นี่เพื่อนๆลองดูครับนี่ดูภาพซ้ายก่อนนะครับโอ้โหนี่ดูเนียนนะดูสวยนะแบบเฮ้ย หมู่บ้านคุณลอฟอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงอะไอ้สองแผ่นนี้มันคือฉากนะฮะ เนี่ยเอาฉากมาวางแปะกันสองอันเนี่ยโต๊ะก็วางอยู่ตรงเนี้ยแดดซองเนี่ยคอมก็อยู่ตรงเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันคือตรงนี้แหละที่ผมนั่งอัดคลิปอยู่นั่นเองนะครับใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราครอปมุมมาแล้วก็ สวยเลยนะฮะ ลองดูถ่ายฉากหลังเป็นสีๆดูมั่ง ฉากหลังเป็นสีๆเนี่ยมันจะช่วยบางทีมันจะช่วยเขาเรียกว่าขับให้วัตถุหรือว่า product สินค้าของเรามันเด่นชัดขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง ใช้คนละสีกันนะครับเพราะเนี่ยความจริง สีแดงบนสีแดงก็ได้นะครับเพราะไอ้แดงนี้มันจะสดกว่าแดงนี้หน่อยแล้วก็มีความเงาของแสงเข้ามานึกออกไหมฮะเงาอยู่ทางนี้แปลว่าแสงมาจากทางนี้ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะฮะปึ๊บปึ๊บ นะครับหรือว่าจะหาอีแผ่นเนี่ยอีกสีนึงมาเนี่ยตัดเข้าไปเนี่ยภาพก็โหดูมีอะไรมากขึ้น เลยนะครับ หรือว่าอย่างเป็นสินค้าประเภทแบบ ฮิปสเตอร์เครื่องสำอางกาแฟอะไร อะไรเก๋ๆ sunscreen แดดแดดแว่นกันแดดอะลองเอาไปวางไว้ในแดดดู นะฮะมันจะเพิ่มความน่าสนใจเนี่ยมันจะมีความเงาเงา มันจะมีแสงแดดจะมีเส้นสายของแดดหรือว่าอะไรที่เป็นเงาออกมานะฮะ ทำให้สินค้ามันดูแบบลึกลับน่าสนใจมากขึ้นนะฮะ แต่ละฉากนะครับเมื่อกี้นั่นเป็นฉากขาวฉากพื้นอิฐฉากเป็นสีๆเนี่ยให้ถ่ายไว้หลายๆมุมนะฮะเอียงซ้ายเอียงขวาถ่ายแนวนอนนะฮะตั้งขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะ ถ่ายไว้หลายๆมุมเพราะว่าการเซตฉากถ่ายทีนึงอะเราก็ น่าจะต้องใช้เยอะนะเพราะบางอย่าง อาจจะต้องใช้ภาพเยอะอย่างขายในพวก Marketplace ของ Facebook นะฮะเดี๋ยวตอนถึง Marketplace เดี๋ยวผมจะบอกทีว่าทำไมมันถึงต้องใช้ภาพเยอะทำไมมันใช้ภาพเดียวไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางอย่างภาพเดียวมันก็ดูน่าซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย Marketplace ก็จะมีกฎของมันว่าห้ามใช้ภาพซ้ำอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเราก็ต้องทำตามกฎเขานิดนึงนะครับ สถานที่ถ่ายทำนะครับก็คือ ริมหน้าต่างนะครับถ้าเกิดเราไปถ่ายที่ริมหน้าต่างเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้แสงธรรมชาตินะดูภาพนี้นะฮะนี่ภาพคิดแคทออกมาโห แสงนุ่มสลวยนะครับเราก็เอาอีโต๊ะเนี่ยมาวางไว้เนี่ยข้างๆหน้าต่างบานใหญ่ๆนึกออกไหมครับแสงมันก็เข้ามามันก็จะมีความนุ่มมันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ นะฮะเราก็จะได้แสงธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ่ายภาพเนี่ย พยายามลากโต๊ะไปแถวๆริมหน้าต่างนะฮะยังไงก็สวยแน่นอนเชื่อผมไปแถวริมหน้าต่างนี่รอดแสงประดิษฐ์ แสงประดิษฐ์ก็คือแสงจากโคมไฟนั่นเองนะครับนี่โคมไฟนี่ที่ใช้ส่องผมอยู่นี่นึกออกมาส่องมาเนี่ยราคานี้เพื่อนๆเราสังเกตว่า ความจริงอะโคมไฟมันต้องส่องแบบข้างบนกว่านี้อีกหน่อยนะแต่อันนี้ผมทำให้มันเห็นชัดๆนะฮะว่าเนี่ยแสงประดิษฐ์มันจะมีความแข็งๆนะฮะแต่ความสว่างของแสงมันอะจะทำให้วัตถุของเราอะเคลียร์ชัด นั่นเองนะครับเนี่ยแล้วลองเทียบกับ เนี่ยอันนี้ดูนุ่มนวลนะนี่ดูโอ้สบาย อันนี้ดูแบบเฮ้ยเอาจริงเอาจังนะเคลียร์หน่อยนะฮะแสงแข็งๆสาดมาจากทางด้านข้างนั่นเองนะครับ โอเคในการถ่ายรูปนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับก็คือเรื่องของ prop นั่นเองนะครับ prop เนี่ย นอกจากทำให้มันดูสวยงามแล้วนะผมเคยเห็นประโยชน์ของ prop อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทำให้โน้มนำ ผู้ที่เป็น กลุ่มเป้าหมายของเราอย่างเช่น เขาถามว่าเอาลำโพง KitKat ไปทำไมนะฮะเนี่ยดูในจอก็ได้นะเอาลำโพง KitKat ไปทำไม ผมก็เอา เกี่ยวกับรูป อะไรดินสอสีสมุดขึ้นมาวางตัดไปนะฮะให้เฉียงสวยงามอยู่ใน compose ที่สวยงามนะฮะ ดูแล้วปุ๊บอ๋อเปิดเพลงฟังเบาๆตอนวาดรูปไงนึกออกไหม เพื่อนๆนึกออกไหมฮะแบบอ๋อมันเอาไว้เปิดเพลงฟังตอนวาดรูปก็ได้นี่หว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะยังไม่ได้อยากได้ลำโพงมินิคิดแคทก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบว่า เขาชอบวาดรูปสเก็ตภาพ กินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีอีลำโพงเนี้ยวางอยู่กับอีสมุดวาดรูปของใครก็สักคนหนึ่งอ่ะเนี่ยคนพวกนี้มีเปอร์เซ็นต์จะซื้อสูงสูงมากเลยก็เพราะว่า ทำให้เขาเห็นน่ะทำให้เขาเห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเอาไปตั้งไว้ในห้องน้ำอย่างเงี้ยลำโพงเล็กๆเอาไปทำไม นึกออกไหมอ๋ออยู่ในห้องน้ำไงเนี่ยตัวไม่กี่บาทเองเอาไปวางทิ้งๆไว้ใช่ไหมแช่อ่างอาบน้ำนั่งทำกิจธุระก็เปิดเพลงฟังสบายๆไม่ต้องเอาดังมากอะไรอย่างนี้หรือว่าไปตั้งไว้กลางป่า เดี๋ยวนี้เข้าแคมป์สายแคมป์ก็นิยมนะฮะจุดกลางเต็นท์ก็นิยมกันเนี่ยเอาแค่นี้ไปก็พอแล้ว นึกออกไหมฮะไม่ต้องพกไปตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเปิดฟัง วัวกระทิงป่าวิ่งไล่ขวิดพอดีอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการโน้มนำ prop เนี่ย ถ้าเกิดคนใช้ prop เก่งๆถ่ายดีๆผมว่ายอดขายอาจจะไปได้ดีเลย นะนึกออกไหมบางทีคนไม่อยากได้หรอกลำโพงแต่เห็นว่ามันอยู่ในกิจกรรมโปรดของเราหรือกิจกรรมของเราเนี่ย มันก็ใช้อย่างนี้ได้เว้ย งั้นซื้อดีกว่าอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเรื่อง prop นี่อยากให้ เวลาถ่ายรูปนะเพื่อนๆลองคิดให้ละเอียดดูนะฮะแล้วก็หา prop เตรียมไปบ้างก็ดีนะฮะ โอเค วิธีการถ่ายรูปให้สวยงามนะครับความจริง กลุ่มนี้นะฮะมันก็จะเป็นแอดมินมาจาก ของเพจ Toni Indy นะฮะก็คือตัวผมนั่นเองนะครับมันจะเน้นเรื่องของการถ่ายรูปมาอยู่แล้วนะครับซึ่งกลุ่มนี้ความจริงมันเป็นกลุ่มสอนเกี่ยวกับการแต่งภาพนะครับแต่ผมมารื้อทำกลุ่มใหม่นั่นเองนะครับเป็นคอร์สสอนแต่งภาพของผมนี่แหละแต่ผมรื้อทำกลุ่มใหม่นะฮะแล้วก็เปิดเป็นแบบฟรีเลยนะครับเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาศึกษาและเรียนรู้กันได้นะครับ ก็คือคอนเทนต์ในกลุ่มนี้ ในช่วงแรกตอนแรกมันจะมีแต่งภาพเนี่ยคอร์สแต่งภาพเนี่ยจบละแล้วผมก็กำลังจะเพิ่ม ที่เพื่อนๆได้ฟังกันอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ ค้าขายออนไลน์นะฮะ online marketing ทั้งหลายนั่นเองนะครับ มาดูกันที่ สิ่งที่ทำให้ภาพถ่ายสวยนะครับตามสไตล์โทนี่ อินดี้บอกมานะครับ คือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะบนจอเนี่ยมันจะมีเส้นตารางเขาจะเรียกว่า grid นะฮะ GRID grid นะฮะให้เพื่อนๆลองหาดูนะครับถ้าหาไม่เจอเนี่ย search YouTube เอาเลยนะฮะว่าจะเปิด grid โทรศัพท์จุดๆๆที่เพื่อนใช้ยังไงมีทุกรุ่นไปลองหาดูนะฮะมีทุกรุ่นอันนี้ไม่ยากนะครับเปิดเพื่อที่เราจะได้ มันจะเป็นเส้นไกด์นำสายตาของเรานะแล้วก็แบบว่า จะรู้ว่าอันนี้อะไรตรงอะไรไม่ตรง จุดเด่นจุดสนใจจุดโฟกัสอยู่ตรงเส้นอยู่ตรงจุดตัดอะไรอย่างนี้นี่ออกมาเส้นนี้เฉียงกับเส้นนี้ เนี่ยมันก็จะมี ความเขาเรียกว่าทำให้เราสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับไม่ต้องมานั่ง crop อะไรเยอะแยะเพราะในนี้ในจอมันมีเหมือนมีไม้บรรทัดวัดให้อยู่แล้วว่ามันตรงหรือไม่ตรง แล้วก็อีกเส้นหนึ่ง ที่อยากจะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดูที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีอยู่2สีนะครับก็คือสีขาวกับสีเหลืองนะครับ สีเหลืองเนี่ยคือ ตำแหน่งกลางก็คือหมายความว่าสมมติเวลาเราถ่ายมือถือเป็นแนว top อย่างเงี้ย ขนานกับโต๊ะอ่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามือถือของเราอ่ะไม่แหงนลงมาอย่างนี้หรือไม่งัดขึ้นมาอย่างนี้ก็คืออีเส้นตัวนี้แหละมันคือเส้นตัวบอกนะครับวิธีการที่จะทำให้รู้ว่า เรา ขนานกับโต๊ะแบบพอดีแล้วเนี่ย ก็คือการเอาเส้นอีสีขาวเราจะบังคับเส้นสีขาวด้วยสีเดียวนะครับให้ไปทับเส้นสีเหลืองแล้วมันก็จะกลายเป็นบวกตัวเดียวกัน นะเพื่อนๆลองดูอันนี้ของ iPhone นะครับ ของ Android ผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะฮะแต่ก็น่าจะมีนะ เพราะเวลาเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดมันทับเป็นสีเดียวกันแล้วก็แปลว่ามันขนานกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดถ่ายโชะนะวางตำแหน่งให้สวยงามถ่ายไปมันก็จะได้ภาพที่สวยงามนะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ นั่นเองนะจ๊ะ คราวนี้ เวลาถ่ายภาพนะครับให้เว้นที่ไว้ด้วยนะสังเกตว่าเวลาผมถ่ายภาพอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะมีการเว้นเอาไว้อยู่แล้ว อันนี้เอาไว้ไดคัต มันจะตรงข้ามกันนิดนึงนะครับถ้าเกิดถ่ายภาพขาวเอาไว้ไดคัตเงี้ย ไม่ต้องเว้น <laughs> ถ่ายเข้าไปให้เต็มๆเลยนึกออกไหมครับเพราะว่าภาพที่เราตัดออกมามันจะได้ใหญ่หน่อยก็จะได้ชัดหน่อย ถ้าถ่ายอย่างเงี้ยสังเกตว่ามันจะมีสเปซถ้าฉากหลังมันไม่ต้องตัดอะถ่ายให้มีสเปซถ้าฉากหลังต้องตัดไม่ต้องมีสเปซก็ได้อัดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือ space ก็คือถ่ายปุ๊บเพื่อที่เราจะได้เนี่ยนำตัวหนังสือมาใส่แล้วก็เนี่ยจะใส่โปรโมชั่นนะ499ส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โชว์ข้างล่างหมดแล้วนี่ก็คือเทคนิคการถ่ายรูปในการขายของออนไลน์นั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็เป็นอีกแค่หนึ่ง part ของเกี่ยวกับเรื่องของภาพถ่ายนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะพูดกันถึงเรื่องของการตกแต่งภาพการคิดโปรโมชั่นนะครับและภาพของ part ต่อไปเนี่ยมันก็จะพร้อมแล้วสำหรับการนำไปขายนั่นเองครับ